ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้บรรยากาศธรรมชาติเช่นเคยนะครับ ก็ความที่เป็นคนรักธรรมชาติก็จะชอบมาถ่ายรูปกับธรรมชาตินะครับ โอเคครับ วันนี้ประเด็นที่เราจะมาเสนอเพิ่มเติมนะครับ ก็คืออัปเดตสถานการณ์ก่อนที่ฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ จะเริ่มทำการฟาดแข้งเร็วๆนี้นะครับ ก็คือล่าสุดก็คือดิเอโก ซิเมโอเน่จะทำการต่อสัญญาค่อนข้างแน่นอนแล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และดีกว่านั้นคือเจ้าตัวยังขอให้สโมสรเอาเงินโบนัสของเจ้าตัวที่เจ้าตัวจะได้รับไปเป็นเงินในการซื้อเลาตาโร มาร์ติเนสกองหน้าของงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับ ซึ่งนั่นก็จะเป็นข่าวดีมากๆสำหรับสโมสรแอตเลติโกมาดริดซึ่งจะได้กองหน้าตัวจบสกอร์ที่มาแบ่งเบาภาระของหลุยส์ ซัวเรสได้นะครับ เพราะในฤดูกาลที่ผ่านมาหลุยส์ ซัวเรสเป็นกองหน้าธรรมชาติ ซึ่งจับคู่ยืนคู่กับทั้งเจาเฟลิกซ์ อังเกล คอริอา หรือมาร์กอส ยอเรนเต้ในตำแหน่งแดนหน้า แต่อย่าลืมว่าทั้งเจาเฟลิกซ์ อังเกล คอริอา หรือมาร์กอส ยอเรนเต้ทั้งหมดเป็นกองกลางและปีกนะครับ ทั้งหมดเขาไม่ใช่กองหน้าธรรมชาติ หากได้เลาตาโร มาร์ติเนส จะเป็นการช่วยเติมเกมรุกของตราหมีแอตเลติโกมาดริดอย่างดีนะครับ แล้วก็ความคืบหน้าอีกกรณีหนึ่งนะครับ อัลบาโร โมราตา อัลบาโร โมราตาที่ให้ยูเวนตุสยืมตัว ล่าสุดก็ได้ข้อสรุปแล้วนะครับ ก็คือยูเวนตุสจะทำการยืมตัวอัลบาโร โมราตาอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของทั้งสองฝ่าย เพราะว่าหนึ่งคือตราหมีก็ได้เงินจากค่ายืมตัวบางส่วน และยูเวนตุสก็ได้ตัวอัลบาโร โมราตาไปใช้งานต่ออีกหนึ่งฤดูกาลนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเคยทำผลงานดีกับยูเวนตุสสมัยที่มัสซิมิเลียโน อเลกรีเป็นกุนซือนะครับ ยิ่งและฤดูกาลหน้ามัสซิมิเลียโน อเลกรีจะมาทำทีมต่อนะครับ แล้วก็ส่วนในในส่วนของอังเกล คอริอา ล่าสุดก็คือ เอ ซี มิลานได้สนใจยืมซื้อตัวอังเกล คอริอาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เคยดิวล่มเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ ซึ่งความเป็นไปได้หรือความคืบหน้าอะไรก็ต้องรอติดตามต่อไปหลังจบฟุตบอลยูโรนะครับ แล้วก็ในส่วนล่าสุดที่มีข่าวนะครับก็คือโรดิโก เด เดปอล ซึ่งคนนี้ก็มีความน่าสนใจเพราะว่าทำผลงานได้ดีกับอูดิเนเซ่นะครับ ก็คือกรณีของโรดิโก เดปอลที่เอลโชโลต้องการจะซื้อกรณีนี้ก็คือเป้าหมายของเอลโชโลคือเอามาเป็นตัวแทนกรณีที่สโมสรต้องเสียซาอูนิเกสไปจริงๆนะครับ คือจะได้มาไม่ได้มาก็ต้องรอดูความคืบหน้าต่อไป แต่ในส่วนตัวผมก็คิดว่ามีความเป็นไปได้ในดีลของโรดิโก เดปอลนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็สนุกกับการดูบอลยูโรและบอลโคปาอเมริกานะครับ สวัสดีครับ